เดตอัดแน่นจากรายการเราค่ะ
ใช่แล้วนะครับขออนุญาตเริ่มต้นนะฮะที่ข่าวการสูญเสียนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าแสดงความเสียใจมากๆเลยนะครับเราสองคนเองก็ถือว่าเคยร่วมงานกันกับอาต้อยด้วยนะครับเป็นข่าวที่ช็อกในช่วงเช้าวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
วงการบันเทิงต้องสูญเสียนักแสดงอาวุโสมากฝีมือไปอีกหนึ่งคนหลังจากอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาได้เสียชีวิตในวัย 77 ปีหลังจากที่ต้องกลับเข้าไปรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งปอดระยะที่ 4 เพื่อทำคีโมอีกรอบ ทางด้านคุณรอน ภัทรภณ โตอุ่นศิลปิน AF5 เผยกับทีมข่าวว่ารู้สึกตกใจไม่น้อยที่ทราบข่าวนี้
ตกใจเหมือนกันครับ ก็ด้วย อย่างอาต้อยเองก็ เด็กเอฟทุกคนเนาะ ก็ต้องมีความผูกพันกับอาต้อยครับ เพราะว่าอาต้อยเองก็เป็นพิธีกรให้กับพวกเราทุกซีซั่นเลยครับ เป็นผู้ใหญ่ที่มีความเมตตานะครับ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนอยู่แล้ว ใช่ก็ผมก็เพิ่งทราบก็ตกใจครับเรื่องของการสูญเสียของอาต้อยไปก็
ครับ
ตกใจ <laughs> นี่ตกใจเลยครับ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของอาต้อยทุกคนนะครับ ผม แล้วก็ต้องบอกว่า วงการบันเทิงของเราก็ได้สูญเสีย บุคคลที่มีศักยภาพเนาะแล้วก็มีผลงานต่างๆเป็นที่น่าติดตาม แล้วก็เป็นที่น่าจดจำนะครับ
ครับ
ใช่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับผมต้อยก็น่ารักมากเข้ามาพูดคุย เข้ามากอดแล้วก็มาให้กำลังใจตลอดเลยครับ เวลาเรา ก่อนขึ้นโชว์หรือเวลาหลังโชว์อะไรเงี้ยครับเราก็จะให้กำลังใจเพราะว่า ระหว่างที่เราประกวดเนาะบางทีเราก็ ตื่นเต้นบ้างประหม่าบ้างแบบอะไรเงี้ยแต่พอเราได้พูดคุยหรือว่าได้เจอกับอาต้อยนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าเรามีกำลังใจติดตามข่าวอาต้อยมาตลอดนะครับ ช่วงที่อาต้อย ร่างกายเริ่มไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้วก็เริ่มไม่สบายนะครับ ก็ดูติดตามของทั้งพี่อีฟด้วยเนี่ยเพราะพี่อีฟเองก็น่ารักครับได้ร่วมงานกับพี่อีฟด้วยได้เจอกันตอนละครเวทีอะไรเงี้ยนะครับครับได้เลยครับผมทั้งเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องของแบบเรื่องของส่วนตัวเรื่องของการที่อาต้อยแบบ เรื่องของครอบครัวของอาต้อยด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับก็น่ารักครับ
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะฮะ
ใช่แล้วนะคะเราก็ต้องส่งกำลังใจนะคะให้ครอบครัวศิลาฉายาด้วยนะคะอาต้อยนี่ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลสำคัญเลย
ใช่ครับ
ของวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ
ถูกต้องนะแล้วก็ใครที่เคยร่วมงานกับต้อยเนี่ยทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าต้อยน่ารักมาก
จริง
นะฮะก็แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับไป